สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ยายก็มาอยู่ที่เอ่อป่าดำตอนใต้ค่ะทุกคนอยู่แถวเมือง Todnauberg ค่ะพี่น้อง พากันมาเดินป่าค่ะ กะเพิ่งมาฮอดมาถึงตอนสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราอ่าลงมาถึงอ่าใจกลางเมืองเนาะค่ะเราก็พากันเดินขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง เดินชมบ้านชมเมืองไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน บรรยากาศรอบๆที่พักเนาะค่ะเนาะตอนนี้เรามาอยู่บนยอดเขาสูงนะคะ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะทุกคน ที่เมือง Todnauberg ค่ะทุกคนนี่ สวยงามมากๆแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะทุกคนมื้อนี้เป็นช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะคนก็บ่บ่หลายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แขกบ่ทันเข้าว่าซั่นค่ะพี่น้อง ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นจะมีแขกเข้าประมาณร้อยคนค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพมาฝากพี่น้องทุกคน นี่เป็นตัวอาคารของ Jugendherberge นะคะ ที่เมือง Todnauberg ค่ะพี่น้อง Jugendherberge นะคะทุกคนเอ่อคนที่สิมาพักนะคะก็ต้องเป็นสมาชิกของ Jugendherberge ค่ะทุกคน แล้วก็จะได้ที่พักในราคาที่พิเศษค่ะพี่น้อง ข้างหน้าสีขาวๆบนยอดภูเขานะคะ ก็จะเป็นยอดยอดเอ่อเป็นของเอ่อโบสถ์ประจำหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะทุกคน ซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์หลายๆแห่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศยายเดินรอบเอ่อบริเวณที่พักนะคะพาชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง ข้างหลังนั่นก็จะเป็นหุบเขา เห็นถามชาวบ้านเพิ่นบอกว่าเป็นหุบเขาวีเซนค่ะทุกคน ข้างหลังไกลๆพุ่นก็จะเป็นภูเขาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่นี่มันบ่ห่างไกลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มันจะอยู่ในช่วงเขตแดน ระหว่างเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ก็เลยข้างหลังภูเขาสูงๆนะคะ ก็จะเป็นยอดเขาของประเทศสวิตจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดบ่ค่อยเห็น อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านด้านล่างค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคนกับการที่มาพักอยู่ที่ Jugendherberge นะคะ บรรยากาศดีทุกหม้องเลยค่ะทุกคน ยายไปมาหลายหม้องแล้วจ้ะทุกคนก็ประทับใจทุกหม้องค่ะก็ถือว่าดีมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ประหยัดนำนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เอ่อได้อยู่หม้องที่สวยงามนะคะ สงบเงียบนะคะ อยู่กลางป่า แล้วก็หม้องเดินป่าก็หลายค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะทุกคนขอเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องแค่นี้เนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้ะ